การฝึกให้นักเรียนเห็นความแตกต่างระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ หรือภาษาไทยกับภาษาแม่ของเขาก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยทำให้เขาเรียนภาษาไทยได้เร็วขึ้น เข้าใจภาษาไทยได้เร็วยิ่งขึ้น อย่างเช่นเราอาจจะเปรียบเทียบโครงสร้างภาษาไทยเขาดูอ่ายกตัวอย่างเช่นในภาษาไทยเราจะใช้คำนามก่อนคำคุณศัพท์ เช่นคำว่าอะไร อย่างที่ครูชอบยกตัวอย่างเนาะอย่างเช่นกาแฟร้อน น้ำร้อน น้ำเย็น กาแฟเย็นอะไรพวกนี้ ซึ่งมันก็คือคำนามจะมาก่อนคำคุณศัพท์ ซึ่งในภาษาอังกฤษอะก็คือจะตรงข้ามกัน ถ้าเราอธิบายแบบนี้ชี้ให้เห็นถึงความแตกต่าง มันก็จะทำให้เขา จำได้ดียิ่งขึ้นเข้าใจ ภาษาไทยได้ดียิ่งขึ้น เวลาเขานำไปใช้ก็จะถูกต้องยิ่งขึ้น นอกจากนี้ก็อย่างเช่นในประโยคคำถามในภาษาอังกฤษคำที่บ่งชี้ถึงความเป็นประโยคคำถามก็จะขึ้นอยู่ที่ จะขึ้นต้นประโยคจะอยู่ที่ตำแหน่งแรกของประโยคจะเป็นคำที่ขึ้นต้นประโยค เช่น what when where why ทำนองนี้ใช่ไหมแต่ในภาษาไทยอ่ะ คำว่าไหมใช่ไหมอะไรที่ไหนส่วนใหญ่แล้วเราจะเอาไปไว้ข้างหลังประโยคไปไว้ท้ายสุด ซึ่งเราก็ถ้าเราชี้เขาเห็นเรา มันก็จะทำให้เขาเออเข้าใจ แล้วก็มองเห็นภาพมากขึ้นว่าอ๋อถ้าเป็นประโยคคำถามนะจะต้องเอาไอ้คำถามเนี่ยไปไว้หลังสุด ซึ่งการสอนแบบนี้ชี้ให้เขาเห็นความแตกต่างระหว่างสองภาษา มันก็จะทำให้เขาเข้าใจได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็เรียนได้เร็วยิ่งขึ้น นอกจากนี้ก็อย่างเช่น ภาษาไทยเราสามารถละประธานของประโยคได้ คือถ้าเรารู้ว่าเรากำลังพูดถึงใคร เช่น เราจะถามว่าสบายดีไหม กินข้าวหรือยัง นั่นคือเราจะละประธานคือคำว่าคุณออกไปได้ โดยที่ในภาษาอังกฤษจะละประธานไม่ได้ ตรงนี้เราก็จะชี้ให้เขาเห็น เวลาที่เขาพูดภาษาไทยเขาจะได้พูดเป็นธรรมชาติมากขึ้น เหมือนคนไทยมากขึ้น ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นประเด็นเล็กๆน้อยๆที่ที่มันจะช่วยให้นักเรียนอะเรียนได้เร็วขึ้น แล้วก็เข้าใจภาษาไทยได้ดียิ่งขึ้น นั่นก็คือประเด็นเนี้ยสิ่งที่ครูจะชี้ให้เห็นก็คือ เวลาที่เราจะสอนทุกครั้งนั่นคือเราจะต้องเตรียมการสอนไปให้ดี แล้วเราจะได้ลองวิเคราะห์ออกมาว่าโอเค เวลาที่เราจะสอนเราจะสอนยังไงดี เราจะดึงจุดตรงไหนดึงประเด็นตรงไหนออกมาให้เขาเห็นว่าโอเคไหนตรงไหนมันคือความแตกต่างตรงไหนมันคือความเหมือนนะ ถ้าเราสามารถวิเคราะห์ออกมาได้ชัดเจน แยกเป็นประเด็นออกมาเป็นหัวข้อให้เขาเห็นได้ชัดเจนเป็นลำดับลำดับในแต่ละเรื่องแบบนี้มันก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะช่วยให้นักเรียนต่างชาติให้ชาวต่างชาติที่มาเรียนภาษาไทย เข้าใจภาษาไทยได้รวดเร็วยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ถูกต้อง มากขึ้น นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้สอนชาวต่างชาติได้นะคะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ